จะมีคุณวิสิตนะคะ แล้วก็คุณเกียงภพนะคะ ที่เราจะมาพูดคุยกันวันนี้ อาจจะขอเริ่มจากทางคุณวิสิตก่อนนะคะ แน่นอนว่า ขอเรียกน้องๆนักข่าวแล้วกันน้องๆนักข่าวเนี่ยรอคุณวิสิตมาอีกสักพักแล้วนะคะ อยากจะสัมภาษณ์เรื่องเกี่ยวกับแนวโน้มแล้วก็ธุรกิจของรถยนต์มือสองโดยเฉพาะช่วงนี้เราค่อนข้างเป็นข่าวท็อปหลักๆเลยนะคะ หมุนไปข่าวเศรษฐกิจช่องไหนก็ต้องเจอเกี่ยวกับธุรกิจของการปล่อยสินเชื่อรถยนต์ก็อาจจะขอ สอบถามคุณวิสิตค่ะอาจจะให้ช่วยแชร์มุมมองนะคะ ในเรื่องของแนวโน้มของธุรกิจนะคะ ขอโฟกัสไปที่รถยนต์มือสองนะคะ ในปีนี้แล้วก็ในปีหน้าด้วยค่ะ
จริงๆต้องบอกอย่างนี้ดีกว่าครับก็ ในแง่ของการปล่อยสินเชื่อนะครับ ที่เรามีประเด็นกันเยอะจริงๆไม่เฉพาะ CIMB THAI AUTO ผมเชื่อว่าทุกค่ายนะครับก็ค่อนข้างประสบปัญหาสำหรับลูกค้า โดยเฉพาะปีที่แล้วนะครับ เราก็แข่งขันกัน เรารู้อยู่ในปีที่แล้วเราแข่งขันในเรื่องของตัว ยอดจัด นะครับเราให้ยอดจัดสูงสำหรับลูกค้าที่ดีนะครับมันก็เป็นประเด็นส่วนหนึ่งเพราะว่าปีนี้ยิ่งที่หนักขึ้นก็เรื่องของการขาดทุนจากขายรถยึด ปัจจัยนี้เป็นปัจจัยหลักเนื่องจากเราให้ยอดจัดค่อนข้างสูงในการขายรถ รถในปัจจุบันเนี่ยโดยเฉพาะมือสองเนี่ย ราคามันก็จะเนื่องจากว่า รถยึดเยอะมาก นะครับก็ทำให้ก็ demand supply แล้วการอนุมัติสินเชื่อตั้งแต่ต้นปีมาทุกค่ายก็ค่อนข้าง เข้มงวดนะครับ ในอดีตเนี่ยถ้าถ้าพูดในแง่ รถเก่านะครับการ reject case เนี่ย โดยปกติสมัยก่อนก่อนที่จะเกิดในเรื่องของประเด็นของเรื่องของหนี้เสียเนี่ยเราก็จะอนุมัติถ้าเป็นรถเก่านะครับรถใหม่ที่อยู่ประมาณสัก ห้าถึงสิบ สิบหรือสิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วกันที่ที่มีการ reject ของเราก็สิบห้าถึงยี่สิบ ในในแง่ปัจจุบันไอ้ก่อนหน้านั้นปัจจุบันตอนนี้มันก็ตั้งแต่ต้นปีนะครับการอนุมัติที่เข้มงวดขึ้นมันทำให้ยอด ก็เรียกปฏิเสธค่อนข้างเยอะขึ้นนะครับอย่างรถใหม่
อันอันนี้ขออนุญาตเรียนเรียนถามคุณวิสิตด้วยค่ะ reject rate ของเรากับตลาดนี่ใกล้เคียงกันไหมคะคุณวิสิตคะ
เดี๋ยวนี้ใกล้เคียงกันโดยภาพรวมนะครับก็เดี๋ยวนี้รถใหม่ก็ขึ้นมาเป็น สิบห้าถึงยี่สิบ รถเก่าก็เป็น ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ในการที่เรา reject นะครับเรียกปฏิเสธ
ก็สูงเกือบเท่าตัวเลยนะคะคุณวิสิตในเรื่องของ reject
เอ่อไม่ถึงกับเท่าตัวกับ ขนาดนั้นนะครับว่าโดยภาพรวมนะ
ค่ะ
มันแล้วแต่ บางที่อาจจะน้อยกว่านี้บางที่ ผมพูดในฐานะที่ที่อยู่ในสมาคมเช่าซื้อนะครับก็ก็ส่วนใหญ่แล้วก็ลงความเห็นว่าก็คงตอบประมาณนี้ แต่ว่าบางที่เองเขาอาจจะปล่อย เยอะ นะครับแต่ว่าก็ มันขึ้นกับแล้วแต่ที่แต่ละที่ segment ลูกค้าไม่เหมือนกันนะครับ
แล้วก็เมื่อเมื่อต้นปีเนี่ยค่ะคุณวิสิต จริงๆแล้วเนี่ยได้ยินมานะคะแล้วก็เห็นอยู่นะคะถ้าพี่ๆนักข่าวหรือน้องๆนักข่าวสังเกตเนาะเรามีการปรับ branding แต่ก่อนเราเจอกันเนี่ยเราจะเจอคำว่า CIMB THAI AUTO สินเชื่อรถยนต์แต่วันนี้ถ้าสังเกตนะคะ CIMB THAI AUTO ของเราเป็นสินเชื่อยานยนต์นะอาจจะขอคุณวิสิตอธิบายเพิ่มเติมนิดนึงในเรื่องของการที่เราเปลี่ยน branding ตรงนี้ค่ะ
ก็ก็จริงๆชื่อสินเชื่อรถยนต์นะมันหมายถึงเราปล่อยเฉพาะสินเชื่อรถยนต์นะครับ ผมเองในในในพวกเรากันเองก็มีความรู้สึกว่าจริงๆเราควรจะปล่อย product อื่นๆเพิ่มขึ้นฉะนั้นในเดือนกุมภาพันธ์เราเริ่มสตาร์ทการปล่อยสินเชื่อมอเตอร์ไซค์ แต่เป็นมอเตอร์ไซค์มือสองนะครับเราจะเน้นมือสองเป็นหลัก ซึ่งณวันนี้ก็ทำขึ้นมาได้ดีมากนะครับเราถือว่าตอนนี้เราเป็นเบอร์ต้นๆของของตลาดนะที่ทำมอเตอร์ไซค์มือสอง และอนาคตเองเราก็อยากทำครบวงจรนะครับเป็นเรื่องที่เราอาจจะขยายไปทำ product อื่นๆอีก นะครับอย่าง รถการเกษตรอะไรก็แล้วแต่ก็เป็นเรื่องที่อนาคตเรากำลังวิเคราะห์อยู่ว่าควรจะไปตรงนั้นหรือเปล่านะครับก็อยากให้มันครบทุก product ที่เกี่ยวกับยานยนต์นะครับ
ก็คือจะครอบคลุมทั้งหมดที่มีล้อถ้าเป็นไปได้ นะคะก็เริ่มจากรถยนต์มือสองนะคะรถสี่ล้อปัจจุบันเราก็เพิ่มมาทำรถมอเตอร์ไซค์มือสองด้วยนะคะแล้วทีนี้ค่ะพอเราเพิ่มแล้วเราปรับมาเป็นสินเชื่อยานยนต์แล้วในแง่ของปีหน้าค่ะคุณวิสิตปีข้ามในปีใหม่แล้วขออนุญาตคุยถึงทิศทางในปีหน้าเลยนะคะธีมของในปีหน้าของ CIMB THAI AUTO เนี่ยกลยุทธ์หลักเราจะเป็นยังไงแล้วก็ยอดสินเชื่อปีหน้าเรามุ่งเน้นยังไงคะ
ก็เมื่อกี้ที่เล่าไปเป็นปีนี้ปีนี้นะครับเรื่องการเข้มงวดจริงๆเราผมคาดการณ์ว่าน่าจะปลายปลายปีของปีนี้น่าจะเริ่มผ่อนคลาย แต่ปรากฏแล้วเนี่ย เท่าที่ดูตอนนี้ยังไม่มีการ ประกาศอะไรหรือทำอะไรที่มันสามารถ relax ขึ้นนะครับก็เลยคาดการณ์น่าจะเป็นปีเอ่อ quarter หนึ่งหรือ quarter สองปีหน้านะครับผมมั่นใจว่ายังไง ก็แล้วแต่โดยโดยธรรมดาธรรมชาติการทำธุรกิจยังไงทำไม่ว่าจะค่ายไหนๆก็ต้องกลับมาทำธุรกิจ นะครับฉะนั้นในแง่มือสองเนี่ยผมมองว่าปีหน้าเนี่ยจะเริ่มดีขึ้นก็ผ่อนคลายมากขึ้นแต่ว่าการแข่งขันณวันนี้บอกได้เลยไม่มีไม่ไม่เหมือนเมื่อก่อนนะครับก็คงไปแข่งในเรื่องของตัวความเร็วในเรื่องของการที่ไม่ใช่ relax เช่นเมื่อก่อนเราแข่งเรื่องยอดจัด สมัยนี้ผมมั่นใจเรื่องยอดจัดคงไม่ได้แข่งตรงนั้นนะครับแล้วก็ลูกค้าก็ต้องมีการ ดู segment บาง segment จำเป็นต้องมีดาวเราก็ต้องมีประกาศในการมีดาว ซึ่งในอดีตที่เราเราแข่งขันใช่ไหมว่าพอยอดจัดสูงเท่ากับลูกค้าอาจจะดาวน้อยหรือไม่ดาวเลย นะครับฉะนั้นปีนี้ก็คงคงต้องไปปีหน้า ประมาณปีหน้าประมาณนี้ผมเห็นนะ quarter หนึ่ง quarter สองเพราะตอนนี้ผมบอกตรงนะอย่าง CIMB THAI AUTO ในปีนี้ ตั้งแต่มกราเป็นต้นมาหนี้ของเราดีขึ้น นะครับเราเห็นภาพชัดเจนว่าลูกค้าใหม่ที่เข้ามา เริ่มดีขึ้นนะครับแล้วก็พอร์ตโดยรวมของเราเริ่มกระเตื้องขึ้นฉะนั้นผมมั่นใจอย่างปีหน้าเนี่ย CIMB THAI AUTO ก็น่าจะสามารถที่จะเข้าไปในตลาดเพิ่มขึ้นได้ในบางกลุ่มนะครับยังคงคงต้องต้อง คิดว่าเป็นบาง segment เลยกันไม่ใช่เข้าไปหมดเหมือนในอดีตคงคงคงยากนะครับ
เอ๊ะได้ข่าวแล้วว่าปีหน้าจะมีการ launch เรื่องเกี่ยวกับ Auto Approve อาจจะเล่าให้น้องๆนักข่าวฟังนิดนึงได้ไหมคะว่า กลยุทธ์อันนี้เนี่ยจะเน้นที่กลุ่มไหนนะคะคุณวิสิต
คือโดยหลักการก็ยังคงเดิมในการแข่งขันเมื่อปีที่แล้วก่อนหน้านั้นก็แข่งขันด้วยเรื่องเงินเดือนนะครับ เราก็มีความเห็นว่าถ้าเป็นเงินเดือนแล้วมีหน้าที่การงานในระดับหนึ่งมีรายได้ในระดับหนึ่งนะครับแล้วก็โดยเฉพาะนะยังยังไม่เปลี่ยนแปลงทุกที่จะไปดูคือ เอ็น ซี บี ฉะนั้นถ้าทุกอย่างพร้อมนะครับดูแล้ว วิ่งมาตามคือลูกค้ากลุ่มเนี่ยเราเองมองว่า มันเราไม่ควรจะต้องไปนั่งอะไรเยอะแยะเลยก็คือเข้าไปในระบบและระบบเช็คปุ๊บเนี่ยถ้าเกิดมันอยู่ในใน สิ่งที่เราวางไว้มันจะอนุมัติทันที นะครับมันจะมีผลทำให้การตกการอนุมัติเนี่ยรวดเร็วมากนะครับบางทีไม่ถึงครึ่งชั่วโมง เราก็สามารถที่จะอนุมัติได้แล้วนะครับ อันนั้นเป็นเรื่องที่ที่เราคิดว่าจะทำผมเชื่อว่าอย่างที่บอกในการแข่งขันในในในปีหน้าเนี่ย มันจะไม่ได้แข่งบนบน การไป แข่งขันเรื่องของยอดจัดไปแข่งขันเรื่องของอะไรครับไปแข่งขันเรื่องของความเร็ว นะครับอันนี้เป็นเรื่องที่ผมคิดว่าปีหน้าคงเป็นเป็นลักษณะแบบนั้น
จากจากเมื่อกี้ที่คุณวิสิตพูดถึงเรื่องแนวโน้มนะคะแล้วเรื่องของการที่เราอาจจะจะเลือกกลุ่มลูกค้าที่เป็นลูกค้าเป้าหมายพวกนี้ selective มากขึ้นแล้วแง่ของยอดการปล่อยสินเชื่อเนี่ยปีหน้ายังคาดว่าจะมีการเติบโต ในแง่ของภาพรวมของการปล่อยสินเชื่อของ CIMB THAI AUTO ไหมคะ
เออมันแน่นอนครับเพราะปีนี้จริงๆเนี่ยมันมีการปรับเป้ากันผมเชื่อว่าทุกที่นะครับเพราะว่าอย่างที่บอกความเข้มงวด ปีหน้าเราถึงเมื่อกี้ที่ผมบอกปีนี้ผมมั่นใจว่าเราจะจบประมาณสำหรับลูกค้ารายใหม่นะครับประมาณหมื่นสองพัน ประมาณหมื่นสองพันล้านนะครับซึ่งปีหน้าเราก็ปรับเป้าเพื่อเติบโตขึ้นนะครับเป็นหมื่นสี่พันล้านโดยประมาณนะครับก็ก็อย่างที่ที่เรียนว่าเนื่องจากว่าในในในปีหน้าน่าจะเริ่มการผ่อนคลายทำให้การอนุมัติเพิ่มขึ้น แล้วก็ลูกค้าเนี่ยผมมั่นใจตอนนี้ลูกค้าเองเนี่ย ช่วงที่ผ่านมาประมาณปีปีกว่าๆเนี่ยเริ่มรู้แล้ว นะครับเพราะว่ามันมีการตอบรับเช่นลูกค้าไม่มี เอ ซี บี อาจจะต้องมีดาวหรือลูกค้าที่เป็น ประกอบอาชีพอิสระ อาจจะต้องมีดาว ซึ่งอันนี้เป็นเรื่องที่ที่อาจจะต้องมีการแข่งขันในปีหน้านะครับก็ก็เชื่อเชื่อมั่นว่ายังไงปีหน้ายอดไปได้แน่นอนนะครับ รวมทั้ง มอเตอร์ไซค์ด้วยนะครับมอเตอร์ไซค์อย่างที่บอกนะวันนี้ เรามาได้ได้อย่าง ดีและรวดเร็วมากภายในแปดเดือนเราสามารถเติบโตจากเดือนหนึ่งไม่กี่คัน ปัจจุบันนี้เราปล่อยสินเชื่อเดือนนึงตกประมาณสองร้อยกว่าล้านนะครับตกประมาณเกือบเกือบ สี่พัน คัน นะครับก็ก็เรียกว่าประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งและปีหน้าเราจะเป็น ผม ตั้งใจว่าปีหน้าเราจะเป็นเจ้าตลาดให้ได้สำหรับรถยนต์เอ่อรถมอเตอร์ไซค์มือสองครับ
ขอบคุณมากค่ะแล้วก็แน่นอนนะคะด้วยวันนี้เองเนี่ยด้วยจากที่คุณวิสิตบอกนะเป้า หนึ่งหมื่นสี่พัน ล้านเนี่ย ก็คือมาจาก product ใหม่ที่เราเปิดตัวกันวันนี้ค่ะที่เชิญ พี่ๆน้องๆนักข่าวมาร่วมพูดคุยกันก็จะเป็น product ที่ชื่อรถปลดล็อกนะคะก็จะขอเรียนเชิญนะคะเรียนเชิญทางคุณยิ่งภพค่ะ
ครับขอบคุณครับพี่กุ้งก็ ต้องเรียนว่าจริงๆแล้วเรามีสินเชื่อเขาเรียกว่าจำนำทะเบียนนะครับแบบโอนเล่มมานานแล้วนะครับแต่ว่าเราเองไม่ได้บุกตลาดจริงจังแล้วก็เราค่อนข้างที่จะทำค่อนข้างจะ conservative นะครับ ปีปีนึงเนี่ยนะฮะเรา book มาประมาณสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ ของ portfolio นะครับแต่เรามองเห็นว่าในช่วง สองสาม ปีหลังเนี่ยนะครับในเรื่องของตัวหนี้เสียที่มันเพิ่มสูงขึ้นจากรถยนต์ ไม่ว่าจะเป็นรถใหม่หรือรถใช้แล้วก็แล้วแต่ นะครับแต่ว่าสินเชื่อประเภทนี้เนี่ยหนี้เสียต่ำมากแล้วเราก็มองว่ามันก็จะเป็นโอกาสโอกาสหนึ่งในขณะที่ ภาวะเศรษฐกิจมันเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็ในเรื่องของ ลูกค้าที่ยังมีเรื่องของ household debt ที่อยู่ที่ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี เนี่ยมันก็จะมีโอกาสที่ทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะเอาสินเชื่อตัวนี้ไปช่วยเหลือลูกค้าได้นะครับเราก็เลย ทีมงานก็คิดกันว่าจะใช้ชื่อ Product ตัวใหม่ว่ายังไงดีนะครับก็ เราตั้งชื่อเป็นรถปลดล็อก สาเหตุว่าเป็นรถปลดล็อกเนี่ยเพราะว่า เราก็อยากจะให้อารมณ์ของ Product ของเราเนี่ยปลดปล่อยภาระของลูกค้านะครับไม่ว่าจะเป็นภาระเรื่องของครอบครัวนะครับภาระเรื่องของจะต้องใช้จ่ายค่าใช้จ่ายลูกค่ารักษาพยาบาลหรือแม้แต่เรื่องของการทำธุรกิจนะครับเพื่อที่จะให้สินเชื่อตัวนี้ให้ความสุขนะครับกับคนที่มาใช้สินเชื่อ แน่นอนว่าพอเป็น Product อย่างนี้แล้วเนี่ยเราก็อยากจะเริ่มต้นดอกเบี้ยค่อนข้างต่ำแล้วเราก็เปิดตัวต่ำที่สุดในตลาดนะฮะ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือน
โอ้
นะครับ
เท่าที่ดูนะคะ ตอนนี้ rate ของ CIMB THAI AUTO รถปลดล็อกของเราเนี่ยต่ำที่สุดในตลาดนะ เปิดตัวให้ลูกค้าเราเข้าถึงสินเชื่อได้ง่ายคือหมายถึงว่าได้ได้สะดวกด้วยดอกเบี้ยที่ต่ำเพื่อลดภาระด้วยนะคะ แล้วในแง่ของกลุ่มเป้าหมายที่ที่ทางคุณเกียงภพกับทางทีม Product มองไว้กลุ่มเป้าหมายหลักๆ เราจะเป็นลักษณะไหนนะคะ
คือจริงๆเราก็มองในกลุ่มที่ลูกค้าที่มีประวัติ เอ็น ซี บี ค่อนข้างดีนะครับซึ่งที่จะ enjoy ในเรื่องของดอกเบี้ยต่ำนะครับแต่ว่า ยังไงก็แล้วแต่นะครับ กลุ่มลูกค้าเป้าหมายเนี่ยเรามองในภาพรวมก็ส่วนใหญ่จะเป็นมนุษย์เงินเดือนที่มีประวัติ เอ็น ซี บี นะฮะซึ่ง เราก็ล้อกับในคอนเซ็ปต์ของทางที่คุณวิสิตวางไว้เราตั้งเป้าว่าจะอนุมัติสินเชื่อได้ภายในสองชั่วโมงนะครับเพราะว่าดอกเบี้ยต่ำอนุมัติไวนี่คือในสิ่งที่เราจะต้องตอบโจทย์และช่วยแบ่งเบาภาระลูกค้าให้ได้ แล้วก็ส่วนสุดท้ายเนี่ยนะครับสำหรับเจ้าของธุรกิจที่ต้องการ เอารถนะฮะมาขอสินเชื่อเพื่อทำธุรกิจเนี่ยเราก็ให้วงเงินสูงสุดถึงห้าล้านบาท เพราะงั้นเนี่ยแต่ว่าก็ต้องมองในเรื่องของ responsible lending นะครับที่ทางแบงก์ชาติได้วางวางวางไว้เหมือนกันนะครับว่ากู้กู้เท่าที่จำเป็นแล้วก็จ่ายไว นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยผมมองว่าเราตอบโจทย์หลายกลุ่มกลุ่มเป้าหมายจริงๆเราก็พยายามทำให้เร็วนะครับแล้วก็แล้วก็ให้ดอกเบี้ยต่ำเพื่อที่จะช่วยเหลือ ผู้ที่มาใช้สินเชื่อแต่ในส่วนของกลุ่มที่ทำธุรกิจเราก็จะมีในเรื่องของวงเงินสูงสุดถึงห้าล้านบาทนะครับที่จะทำให้ช่วยเขาเอาเงินเนี่ยไปทำไปสานต่อธุรกิจนะครับแล้วก็สร้างรายได้ครับ
ค่ะ ก็ รถปลดล็อกเนี่ยนะคะก็คือจากจากที่เมื่อกี้คุณเกรียงภพบอกนะคะก็คือจริงๆแล้วคือการจำนำรถนะคะโดยไม่โอนเล่มทะเบียนนะคะแล้วจุดสำคัญสองเรื่องหลักๆเลยคือ เรื่องแรก สมัครสมัครได้มีหลาย channel เท่าที่คุณเกรียงภพบอกไม่ทราบปัจจุบันนี้สมัครได้ทางไหนบ้างนะคะคุณเกรียงภพ
ก็หลักๆเลยนะครับ สามารถเข้าเว็บไซต์นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท ซี ไอ เอ็ม บี ไทย ออโต้ ดอท คอม นะครับ แล้วก็จะมีเรื่องของสินเชื่อรถปลดล็อกอยู่คลิกง่ายๆเข้าไปเลยครับ ก็แค่ใส่ชื่อใส่เบอร์ติดต่อนะครับ ก็จะมีทีมงานเข้าไป ติดต่อแล้วก็ไปพบตัวลูกค้าภายในหนึ่งวันนะครับ เราตั้งเป้าไว้ว่าภายในหนึ่งชั่วโมงเนี่ยต้องไปเจอตัวผู้ขอสินเชื่อให้ได้ อีกช่องทางหนึ่งนะครับ ตอนนี้ ของบริษัทเองมี ทางบริษัทของบริษัทเองมีสาขาทั้งหมดสามสิบเอ็ดสาขาทั่วประเทศนะครับ มีไม่รวมสาขาของแบงก์อีกประมาณห้าสิบสาขานะครับ ซึ่งก็จะเข้าที่สาขาของธนาคารก็ได้ หรือจะเข้าที่สาขาของ CIMB THAI AUTO ก็ได้ทั่วประเทศครับ
Search รถปลดล็อกก็เจอนะคะ search คำว่ารถปลดล็อกเลยลูกค้าสมัครได้ง่ายๆเลยค่ะเมื่อไหร่ก็ตามที่เมื่อกี้คุณพบอกนะคะ ที่บ้านเกิดอาจจะคนเรามีภาวะฉุกเฉินได้ตลอดเนาะ มีความอ่าที่บ้านอาจจะมี คนในครอบครัวไม่สบายต้องการใช้เงินด่วนหรือธุรกิจติดขัดนะคะหรือบางครั้งเราต้องการเงินชั่วคราวนะซึ่งบอกเลยว่าดอกเบี้ยต่ำมากถ้าเปรียบเทียบกับการโอนชนิดอื่นนะก็ search ไปได้ที่รถปลดล็อกเลยก็สามารถสมัครได้นะที่ที่พูดมาอีกอีกเรื่องนึงที่สำคัญมากอยากทราบคุณเวียงภพ Product Feature ดีขนาดนี้นะกลุ่มเป้าหมายสมัครได้ง่ายแล้วบอกว่าลูกค้าไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะ search คำว่ารถปลดล็อก ส่งข้อมูลมาว่าต้องการ ให้เราติดต่อไปทางไหนเรามีพนักงานไปพบลูกค้าภายในไม่เกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงถูกไหมคะ
ต้องครับ
นะคะ ดีขนาดนี้ขอทราบเลยค่ะแล้วเป้าปีหน้านี่ตั้งไว้เท่าไหร่คะ
เอ่อเราตั้งเป้าโตเกือบเกือบ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ของปีนี้นะครับ ก็เนื่องจากปีนี้เราก็ยังไม่ได้บุกตลาดจริงจังนะครับ ปีหน้าเราตั้งเป้าเนี่ยว่ายอดสินเชื่อทั้งจำนำทะเบียนแบบไม่โอนเล่มและโอนเล่มเนี่ย ก็อยู่ที่ประมาณ สามพัน ล้านอย่างน้อย นะฮะเฉลี่ยจริงๆก็เดือนละประมาณ สองร้อยหกสิบ ล้านต่อเดือน นะครับ ก็จะเป็นเป้าที่ค่อนข้างท้าทายแต่ผมเชื่อว่า Product เนี้ยก็ตอบโจทย์ในผู้ต้องการสินเชื่อในตลาดปัจจุบันครับผม
ก็ partner เราเองด้วยคือ dealer ก็ต้องเป็น dealer กลุ่มเป้าหมายนะคะยอดสินเชื่อก็ยังเติบโตอยู่ปีหน้าตั้งเป้าไว้ที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน ล้านและแน่นอนในนั้นนะคะ สามพัน ล้านก็จะมาจากสินเชื่อรถปลดล็อกของเราในวันนี้นะคะก็ในแง่ของ ภาพรวมของตัว Product แล้วก็ทาง CIMB THAI AUTO เนี่ยเบื้องต้นนะคะที่จะชี้แจงกับพี่ๆน้องๆนักข่าวก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะ
สองครับดีครับ สักครู่ครับเก็บไว้ครับหนึ่งสอง
เรียนเชิญเลยค่ะเรียนเชิญ
นะครับเข้าไปพี่ โอเครบกวนตรงนี้ครับ ครับหนึ่ง